ผู้โดยสารรวมตัวฟ้องสองสายการบินดังเหตุที่นั่งติดหน้าต่างไม่มีหน้าต่าง เรียกค่าเสียหายหลายล้าน เพราะว่าจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเลือกที่นั่งติดหน้าต่างไปแล้ว เสือกไม่มีที่นั่งหน้าต่างให้ อันนี้ผู้โดยสารเขาว่ามางี้นะแอดมินพี่ซอมบี้ไม่ได้เติมเลยนะเนี่ย 21 สิงหาคมนะคะสำนักข่าว BBC รายงานว่าสายการบินเดลต้าและสายการบินยูไนเต็ดสองสายการบินยักษ์ใหญ่ของประเทศสหรัฐอเมริกา ถูกผู้โดยสารรวมตัวฟ้อง หลังจากที่พวกเขานะคะต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อนั่งแบบที่นั่งติดหน้าต่าง แต่กลับได้ที่นั่งที่ไม่มีหน้าต่าง โดยผู้โดยสารนะคะได้เรียกค่าเสียหายจาก 2 สายการบินหลายล้านดอลลาร์เพื่อชดเชยค่าเสียหายในครั้งนี้ อ้างอิงจากข้อเรียกร้องนะคะ ข้อร้องเรียนระบุว่าเครื่องบิน Boeing และ Airbus จะมีที่นั่งที่ไม่ติดหน้าต่าง เนื่องจากช่องเครื่องปรับอากาศสายไฟต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างหลายเหตุผล แต่ทางสายการบินนะคะไม่ได้แจ้งว่าที่นั่งตรงนั้นเนี่ยไม่ได้ติดหน้าต่าง แต่ก็ยังเก็บเงินเพิ่ม ซึ่งทั้งสองสายการบินนะคะเรียกที่นั่งทุกที่ทุกที่เลยบนเครื่องเนี่ยบอกว่าที่นั่งติดหน้าต่างถึงแม้ว่าบางอันจะไม่ได้ติดหน้าต่างก็ตาม ทนายของกลุ่มผู้เสียหายนะคะ บอกว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่หลอกลวงละเมิดกฎหมาย แต่ถ้ามันไม่มีที่ติดหน้าต่างอันนี้ก็เซ็งเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนก็คงไปเลือกใช้ Nothing beat a Jet2 holiday and right now you can save £50 per person.